สวัสดีนะครับ สวัสดีครับพี่น้อง เช้าเช้าชมหลวงปู่ทวดสักองค์หนึ่งครับ พี่น้องท่านไหนสะดวกก็ เรียนเชิญนะครับ เข้ามา จิบกาแฟศึกษาเรียนรู้พระเครื่องไปพร้อมๆกันนะฮะพี่น้องครับ วันนี้จะพาศึกษาหลวงปู่ทวดเนื้อว่าน สองสี่เก้าเจ็ดนะครับองค์นี้แหละครับ ให้ดูภาพรวมก่อนแล้วค่อยคุยกัน ครับ พิมพ์กรรมการนะครับองค์นี้ เนื้อจะออก ดำถ้าออกดำอย่างนี้ก็จะแก่ดินกักยายักษ์นะครับ ลองขยายให้พี่น้องดู นี่ครับ ออกดำมากเลยองค์นี้ หลวงปู่ทวดนี่ก็ถือว่าเป็น เขาเรียกว่า ต้องถูกจัดอีกประเภทหนึ่งเลยนะฮะเป็นประเภทหนึ่งของพระเครื่องเลย ปกติเนี่ยก็เรียกว่า ดินชินว่าน รูปหล่อผงนะฮะ เฉพาะหลวงปู่ทวดนี่ก็ต้องจัดจัดอยู่อีกประเภทหนึ่งเลยครับก็เพราะว่ามีความ เรียกว่าโด่งดังมากมีความต้องการมากแล้วก็เป็นอะไรที่สุดยอดมากนะครับหลวงปู่ทวด นี่ครับ ไม่น่าเชื่อนะครับพระที่ เพิ่งสร้างสองสี่เก้าเจ็ดก็คือใกล้ๆพศสองพันห้าร้อยแต่ว่า มีความเข้มขลังมีความอลังการมาก ทั้งทั้งที่ตอนที่สร้างนั้นหลวงปู่ทวดท่านก็ มรณภาพไปนานแล้วนะครับ แต่ก็ หลวงปู่ทิมนะฮะท่านก็อัญเชิญนะครับดวงวิญญาณหลวงปู่ทวดมานะครับในการที่จะปลุกเสก ก็กลายเป็นพระแบบนิรันตรายนะพี่น้องเป็นพระนิรันตรายก็คือเป็นพระที่เด่นมากในเรื่องของการ แคล้วคลาดอุบัติเหตุอุบัติภัยต่างๆ คือใครที่บูชาหลวงปู่ทวดเนี่ยก็จะ ไม่ค่อยจะเกิดอุบัติเหตุจนถึงเสียชีวิตนะครับ อย่างมากก็แค่ถลอกปอกเปิกนะฮะ ก็เป็นเรื่องที่อัศจรรย์มากๆนะฮะเป็นเรื่องที่อัศจรรย์มากๆนะครับ ก็เลยโดดเด่นมากนะครับหลวงปู่ทวดพุทธคุณก็เลยสุดยอดพี่น้องที่รักที่รัก นี่ฮะ สำหรับองค์นี้นะครับก็เป็น เนื้อว่านสองสี่เก้าเจ็ดพิมพ์กรรมการ นะฮะ องค์พระก็จะออกสีดำมากเลยพี่น้องที่รักที่รัก ถ้าออกสีดำอย่างเงี้ย ก็แสดงว่ามีดินกากยายักษ์เยอะนะครับ หลวงปู่ทวดนั้นสร้างจากเนื้อ ดินผสมว่านนะครับ ดิน ก็เยอะว่านก็เยอะนะครับ ว่านนั้นเป็นว่าน ร้อยแปดนะฮะร้อยแปดชนิดพูดง่ายๆก็คือว่าเป็นการ เอาว่านศักดิ์สิทธิ์ทั้งหมดนะครับที่อยู่บนเขานะครับลงมาแล้วก็ มาโขลกมาตำ นะครับ ช่วงแรกๆก็จะเอาว่านมาตาก นะให้ให้มีความแห้งความอะไรก่อนนะครับแต่ว่าช่วง หลังๆนะครับ ปริมาณเนี่ยต้องการให้ได้มากก็เลยเอาว่านมาแล้วก็พอมันไม่พอก็ตำ สดๆเลยเพราะฉะนั้นเนื้อพระออกมาเนี่ยก็จะมีความแตกต่างกัน นะครับถ้าองค์พระองค์ไหนมีเป็นผสมผสมของว่านที่ตากแห้งแล้วนะครับ ก็จะลักษณะของคราบน้ำว่านก็จะออกมาอีกลักษณะหนึ่งแต่ว่าถ้าองค์ไหนนะครับที่มีลักษณะของการตำผสมหรือว่านสดนะครับเนื้อพระก็จะออกมาอีกลักษณะหนึ่งนะพี่น้องที่รัก อย่างองค์เนี้ยก็คงจะเป็นลักษณะของว่านแห้งนะครับว่านที่นำไปตากแห้งแล้วก็ตำผสมบดนะครับ ก่อนอื่นเรามาดูพุทธศิลป์ก่อนนะครับในเรื่องของพุทธศิลป์นั้นหลวงปู่ทวดนั้นพิมพ์กรรมการนั้นก็จะ มีความเรียบร้อยนะครับแล้วก็มีความเป็นเอกลักษณ์นะครับ นี่ครับเอกลักษณ์ของพิมพ์กรรมการก็หนึ่งก็คือหน้าผากนี่ก็จะ มีลักษณะเป็นขีดพี่น้องครับหน้าผากเป็นขีด นะครับหน้าผากเป็นขีด นี่ฮะเป็นเอกลักษณ์นะครับ เอกลักษณ์ของพิมพ์ ดวงตาบริเวณลูกตาเนี่ยถ้าสมมติว่าติดเนี่ยก็จะเป็นขีดนะครับแต่เป็นขีดแต่ถ้าไม่ติดก็จะโบอย่างนี้นะครับ นะฮะ แก้มก็จะเป็นขีดทั้งสองข้างเห็นไหมครับแก้มจะเป็นขีด นะฮะแก้มจะเป็นขีด นะครับแก้มเป็นขีดทั้งสองข้างเลยนะครับ ลักษณะของอะไรอีกครับ เอกลักษณ์พิมพ์ลักษณะของนี่ครับ ข้างๆนะครับ แขนข้างซ้ายองค์พระหรือขวามือเราเนี่ยก็จะเป็นลักษณะของขีดจีวรมีขีดจีวรนะครับริ้วจีวรนะฮะ เป็นขีดอย่างนี้ นะฮะ นอกนั้นนะครับก็จะเป็นลักษณะที่คล้ายๆกับพิมพ์ใหญ่แต่ว่าที่แตกต่างกันก็คือว่า ลักษณะของ ฐานบัวคว่ำบัวหงายนะครับที่องค์พระนั่งอยู่เนี่ยก็จะมีความร่องเนี่ยจะตื้น เห็นไหมครับร่องจะตื้น ทั้งร่องตรงกลางทั้งร่องตรงระหว่าง บัวคว่ำบัวหงายเนี่ยก็จะตื้นมากนะครับเมื่อเทียบกับพิมพ์ใหญ่ จะร่องลึกมากกว่า นะครับ องค์พระจะเรียบร้อยนะครับเรียบร้อยเพราะว่าเป็นการทำให้กรรมการพี่น้องที่รักครับจะมีความเรียบร้อยเห็นไหมครับ กดองค์พระเรียบร้อยสวยงามนี่ครับ ด้านหลังนะครับก็จะปรากฏนะครับแรกกิมเตียวนะครับปรากฏลักษณะของ รอยนิ้วมือตรงบริเวณริมนี้บริเวณริมทั้งสองข้างด้านล่างนะครับจะมีรอยนิ้วมือกดนะครับปรากฏรอยนิ้วมือแล้วก็แอนเล็กน้อยนะครับบริเวณเนี้ยจะแอนเล็กน้อย นี่ครับ ส่วนบริเวณของ ก้นนะครับที่มีการงัดออกจากแม่พิมพ์ก็จะปรากฏลักษณะของรูนะครับ ที่เป็นลักษณะของวัสดุที่งัดออกมาถ้าเป็นแบนอย่างนี้น่าจะเป็น ลักษณะของคล้ายๆกับช้อนส้อมนะครับที่งัดออกมานี่ครับ เรามาดูเนื้อหากันนะครับ มาดูเนื้อหากันเมื่อกี้ดูพุทธศิลป์คร่าวๆแล้วนะครับดูเนื้อหากัน นี่ครับ เราจะเห็นว่ามีความเป็นไงครับ มีความ หนึกนุ่มนะฮะเนื้อหามีความหนึกนุ่มนะครับองค์พระเห็นไหมครับ จะมีขีดนะครับมีลักษณะเป็นขีดสัมผัสได้เลยว่าเป็นขีดนะครับศีรษะนะฮะ แก้มเป็นขีดไหมครับเห็นไหมครับเห็นไหมครับแก้มมีลักษณะเป็นขีดนะฮะ นี่ครับ ทั้งสองข้างนะครับแก้มเป็นขีดทั้งสองข้างเห็นไหม นี่ครับ ต่ำลงมาแขนนะครับด้านซ้ายเป็นขีดเห็นไหมครับ แขนก็เป็นขีด นี่ครับ เอกลักษณ์นะครับ ของพิมพ์ส่ง นะครับ สังคติหนาใหญ่เห็นไหมครับมีร่องสังคติหนาใหญ่แล้วก็เป็นร่องนะครับตรงสังคตินะครับ องค์นี้สวยงามมากๆนะครับนี่ครับ ตรง แขนด้านขวาตรงไหล่นะครับจะไหปลาร้าจะบุ๋มลงไปเล็กน้อย เห็นไหมครับนี่ครับ การวางมือวางแขนนะครับ จะซ้อนกัน แขนซ้อนกันนะครับวางมือวางแขนซ้อนกัน ลักษณะของหลุมต่างๆจะตื้นกว่าพิมพ์ใหญ่นะครับตื้นกว่านะพี่น้องครับ เห็นไหมครับ หลุมหลุมขา นะครับลักษณะของ เม็ดบัวคว่ำบัวหงายเห็นไหมครับ หลุมจะตื้นนะครับหลุมจะตื้นเห็นไหมครับตื้นกว่า กว่าพิมพ์ใหญ่เยอะเลยนะครับเห็นไหมครับนี่เป็นเอกลักษณ์นะพี่น้องครับนี่ ลักษณะของหลุมหลุมจะตื้นเห็นไหมฮะนี่ครับ นี่ครับนี่ครับ สวยมากองค์นี้นะครับเนื้อหาสวยงามมากนะฮะ สวยงามจริงๆนะพี่น้องที่รักนี่ครับ ด้านข้างก็จะเรียบร้อยนะครับเห็นไหมครับกดแม่พิมพ์เรียบร้อยเลย งดงาม เนื้อหาสวยงามมากนะครับ ส่องแล้ว มีความสุขนะครับถ้าท่านที่ชอบนะฮะ <coughs> หลวงปู่ทวดนี่ถือว่าไม่ธรรมดาเห็นไหมครับ ส่องเราก็ สุขใจนะครับสุขใจสำหรับท่านที่ชอบพระนะครับ เห็นไหมครับด้านหลังก็จะเรียบร้อยเห็นไหมครับมีลักษณะของรอยนิ้วมือ รอยนิ้วมือนะครับบริเวณนี้บริเวณริม <coughs> ริมด้านหลังนะครับส่วนล่าง จะปรากฏรอยนิ้วมือให้เราได้เห็นนะครับ นี่ครับก็ถือว่าสวยงามนะครับ นี่ครับรอยนิ้วมือนะฮะ มีว่านกากยายักษ์นะครับด้านหลังนะครับว่านกากยายักษ์ ประปรายนะครับประปรายพอประมาณนะครับ นะมีมวลสารนะครับ มีเม็ดดำเม็ดแดงเม็ดขาวนะครับมีมวลสารนะครับหลวงปู่ทวดจึงต้องมีมวลสารนะครับ เมื่อเราส่องดูบริเวณรูนะครับรูก็จะเป็นเอกลักษณ์ใช่ไหมครับ รูมีความเป็นธรรมชาติ นะครับมีความเป็นธรรมชาติมีความสวยงามเห็นไหมฮะ งดงามมากๆนี่ครับ รอบๆรูมีความเป็นธรรมชาตินี่ฮะ เนื้อหานั้นถือว่าสวยงามมากๆเม็ดแดงๆนี้ก็คือเม็ด เขาเรียกว่าว่านสบู่เลือดพี่น้องครับนี่ครับถ้าเจอเม็ดว่านสบู่เลือดนี่ ท่านก็ว่าครูบาอาจารย์ท่านก็ว่าสุดยอดแล้วนี่ครับ ถือว่า อลังการและหลวงปู่ทวดนะฮะถือว่าใช้ได้นะฮะ นี่ครับ งดงามมากนะครับเป็นพระที่สวยนะครับองค์นี้สวยงามลงตัวเลยเกินนะครับ สีนั้นดำนะฮะออกโทนดำเลย แก่นะครับดินกากยายักษ์นะครับสวยงามมากนะฮะ นี่ครับพี่น้อง นะฮะ ท่านใดมีก็เก็บนะครับเพราะว่าพระหลวงปู่ทวดนั้นก็ โดดเด่นนะครับทั้งเรื่องพุทธคุณ นะครับ เรื่องพุทธศิลป์นะครับแล้วก็เรื่องพุทธพาณิชย์หรือว่าเป็นเทียบแล้วก็คือเหมือนเรามีมรดกเลยนะครับมูลค่านั้นก็เพิ่มสูงขึ้นตลอดเวลานะครับ เพราะว่าเป็นที่ต้องการทั้งคนไทยแล้วก็คนต่างประเทศนะครับ ลูกศิษย์ลูกหาหลวงปู่ทวดนั้นนะเป็นที่รู้จักทั้งคนจีน คนมาเลเซียคนสิงคโปร์นะครับ คือเป็นที่ต้องการมากๆพี่น้องครับเพราะฉะนั้นมูลค่าในอนาคตนั้น เมื่อ เป็นความต้องการมาก demand supply นะครับก็จะมีความมีมูลค่าสูงมากนะพี่น้องเก็บรักษาก็เป็นมรดกของครอบครัวด้วยนะฮะ เรามาห้อยก็จะทำให้พุทธก็เรียกว่า พุทธคุณนะครับซึ่งโดดเด่นในเรื่องของ อ่า การ เป็นพระนิรันตราย นะครับใครที่ห้อยแล้วก็จะไม่เกิดอุบัติเหตุถึงชีวิตนะครับว่านี่เป็นอันที่ขึ้นชื่อลือชาเลยของหลวงปู่ทวดนะครับพี่น้องที่รักครับ อันนี้คือพุทธศิลป์นะครับก็ถือว่าไม่ยากนะครับในการพิจารณาในการดูนะครับพี่น้องครับ ซึ่งพระเครื่องนั้นเป็นเรื่องที่ เรียนรู้ได้นะครับถึงกันได้นะครับไม่จำเป็นว่าจะต้องมีความรู้อยู่เฉพาะกลุ่มเฉพาะอะไรนะครับทุกวันนี้ก็แบ่งปันกันแชร์กันนะฮะก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ งดงามเป็นสิ่งที่ล้ำค่านะครับ ก็ขอบคุณพี่น้องทุกท่านเช้าๆดื่มกาแฟนะครับพิจารณาพระเครื่องกันนะครับ เราจะเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ก็โชคดีทุกท่านครับ สวัสดีครับ